ค่ะผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็อยู่กับศิลปินที่อยู่ในวงการมานานอีกหนึ่งคนไม่ใช่ใครที่ไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่คือน้องสาวของ
อภพรนครสวรรค์ค่ะ
ชื่อ
แหวดศรีนครสวรรค์ค่ะ
นี่ค่ะนะคะแล้ว
ไต่เต้าจากการเป็นแดนเซอร์ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นนักร้องผันตัวมาเป็นนักร้อง
ค่ะเป็นนักร้องนะวันนี้เรามาร่วมงานอะไรคะพี่แหวดศรีค่ะ
วันนี้มาร่วมงานศพของอาดัมค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังยังไงกับการจากไปของอาดัมคะ
อืมก็ เสียใจนะคะ เพราะว่าเราเสียบุคลากรที่มีคุณภาพของวงการลูกทุ่งไปอีกหนึ่งท่านนะคะเพราะว่าที่หนูจำความได้คือตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยอาจะไปช่วยงานที่วัดสวนหลวงค่ะนครสวรรค์ประจำเลยกับอาอาทศพล
ค่ะ อืม ค่ะ อื
จะไปคู่กันเราก็จะได้
ม เป็นคู่ขวัญกัน
ใช่คู่ขวัญกันเราก็แบบเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเข้าขากันมากเราก็เลยชอบดู
ค่ะ อื ม โอ้เมื่องานเมื่องานอาสอนเพชรยังเจออยู่เลยเพราะเราก็ไปทำข่าวกันอยู่เป็นประจำใช
ใช่ แข็งแรงมากอายังดูแข็งแรงเลยเพราะว่าเมื่องานวันเกิดอของพี่ตุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มดิของพี่อุ้มอ่ะหนูก็ยังไปร่วมอยู่เลยก็ยังเจออาอยู่เลยยังแซวเล่นกันอยู่เลยหนูบอกอาเจอกันตั้งแต่ฟันเต็มปากตอนนี้ฟันอาเริ่มลดแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็ยังแซวกันเล่นอยู่เลยค่ะก็ไม่คิดว่าอุ้ยปุบปับไปเร็วมากเลยค่ะ
่ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืมเนาะก็ใจหายเนาะ
ใจหายใจหาย
ใจหายค่ะใจหายเนาะก็เรียกว่าว่าว่า วันนี้พี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
ทั้งนักร้องทุ่งศิลปินตลกก็มาร่วมงานกันมากมายเลยนะคะ
อุ้ยวันนี้มามากันเยอะมาก
ค่ะค่ะก็มาพูดถึงประวัติคร่าวๆของพี่แหวดกันนิดนึง
ค่ะ
หรือในนามแหวดศรีน้องของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นั่นเองแหวดศรีนครสวรรค์เข้าอยู่เข้ามาในวงการนักร้องลูกทุ่งเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ปีพศอะไรคะ
อาภ พรนครสวรรค์ค่ะ ตั้งแต่อายุสิบขวบ
สิบขวบเลย
ตอนนี้ก็ขึ้นเลขสี่
เข้าสู่วงการได้ยังไงอายุสิบขวบ
ก็คือตอนแรกอ่ะก็พี่ก็จะให้มาร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงหนูว่าหืนูคิดว่าเสียงหนูมันไม่เพราะ
อ ม
หนูก็เลยแบบว่าเออเห็นเขาเต้นกันแล้วสนุกอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยขอเต้นก่อนอะไรเงี้ย
อืม อ่าก็เลยไปเต้น อ่าขอเต้นก่อนค่ะ
พอเต้นปุ๊บเสียงมันเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนก็เลยอุ้ยไม่เอาแล้วร้องเพลงฉันเต้นอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่พอเริ่มมาเลขสาม
อ๋อเต้นอย่างเดียวเลยแล้ว ค่ะ
อุ้ยเจ๊อยากร้องเพลง
อ๋ออยากร้องเพลงบอก
พี่ไฮก็
ค่ะพี่ไฮบอกว่าแล้วเอาไงต่อ
เสียงเหี่ยวควายออกลูกก็คืออย่าร้องเลยลูกคีย์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่คือ
อ้าว ค่ะ
ร้องเล่นได้แต่ว่าร้องจริงจังไม่ได้คือ
อืม อื
เราอะรู้ว่าคีย์ไปยังไงแต่เสียงเราอะมันไม่ไป
ม ค่ะ
พี่ไฮก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ
จนเราก็มาฝึกพัฒนาตัวเองขึ้นตลอดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมคะตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะปีพศอะไรคะตอนนั้น
ใช่ ตอนนี้ ใช่ โอ้โห
นานมากแล้วเอาทั้งหมดอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วกันเอาอยู่ในวงการ
นานมากแล้ว ยี่สิบเกือบจะสามสิบแล้วค่ะ
เกือบสามสิบปีแล้วนะคะตั้งแต่เด็กเข้าสู่วงการตั้งแต่เด็กเลย
เกือบสาม ใช่ก็ตอนนี้ก็ขึ้นเลขสี่แล้วตอนนั้นก็เพิ่งจะเลขหนึ่ง
ค่ะ ผ่านผลงานมามากมายทั้งผลงานละครละคร
ไปมาหมดแล้ว
ไปมาหมดแล้วเนาะโอเค
หนังใหญ่ละคร
ค่ะ ค่ะ
รายการซิทคอมเล่นมาหมดแล้วค่ะแต่ว่าก็จะแค่แบบว่าเป็นตัวประกอบอยู่ในนั้นแต่ว่าก็ถือว่าเราได้ร่วมงานกับเขา
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ก็พัฒนาฝึกฝีมือเราไปด้วย
ค่ะมีเพลงที่โด่งดังคือเพลงอะไรคะ
ตอนนี้ล่ะค่ะ
ที่ที่กำลังกำลังเออคือฮิตในในในตอนที่เข้าวงการที่แบบหลายคนอยากรู้จักแหวดศรีนครสวรรค์แบบเผื่อบางคนเนี่ยเข้ามาดู
ตอนนี้ตอนแรกๆเลยอ่ะที่หนูร้องเลยอ่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอาของน้องกระแตอาสยามมา
เพลง
เปิดใจสาวแต่
อ่า
เพราะว่ามันเข้ากับเราตอนนั้น
ค่ะ
เพราะว่าน้องก็เพิ่งจะปล่อยเพลงนี้มามันก็ช่วงที่เราเข้าวัยรุ่นพอดี
อืมเรากำลังเริ่มเริ่มคึกเริ่มส่นุก
ก็เลยได้เอา ใช ก็เลยก็เลยหยิบเพลงของน้องมาแล้วทีนี้ก็เลยมาทำผลงานเพลงของตัวเองเป็นเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ แล้วหนูก็ไม่ค่อยร้องของตัวเองด้วยนะ
อ่าโอเค
เพราะว่าเพราะว่าคนยังไม่รู้จักเราก็เลยดึงเพลงตลาดขึ้นมาร้องก่อนแล้วเราถึงจะ
อ่า
เอาเพลงเราเข้าไปอะไร
และเพลงเราเพลงแรกเพลงแรกที่ที่ฮิตติดหูคือเพลงอะไร
เพลงแรกเหรอคะเอ่อ
ที่ฮิตติดปากติดหูคนร้องตาม
ติดปากติดหูไอ
อ่า
อะไรนะหนูต้องถามผู้จัดการ
อ่าต้องถามผู้จัดการ
หนูว่าจำชื่อเพลงไม่ได้แต่หนูร้องได้
อาจารย์ โอเคนะคะก็หลายคนก็รู้จักนะคะแหวดศรีนครสวรรค์ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นั่นเองค่ะอ้าวท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานอะไรยังไงก็ฝากได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝากผลงานเพลงทางช่องโหวตเพชรเรคคอร์ดด้วยนะคะเป็นช่องของแหวดเองทำเองทำกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ผลงานก็ติดตามทางช่องนี้ได้แล้วก็ทาง
ค่ะ อืม
Facebook แหวดออนอนงนครสวรรค์แล้วก็ทาง TikTok ก็แหวดออนอนงตามชื่อเลยค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะค่าโฆษณาสองร้อยค่ะ
ว้ายจุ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 แปะป้องไว้ก่อนนะคะ
นิดนึง นิดนึงวันนี้ดูท่าทางสไตล์หนูเป็นคนที่แบบเฮฮาหนูชื่อดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ได้ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นดีเจนะคะเป็นดี
วันนี้เราก็จะสำรวมกันนิดหน่อยยังเฮฮาไม่ได้
ใช่เป็นดีเจปกติก็เป็นดีเจแล้วพอดีว่าเข้ามาอยู่ในวงการตลกด้วยไงเป็นดีเจมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่ในวงการตลกนะคะชื่อก็เลยใช้ชื่อว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
โอ้ อืมอืมได้เลยเราเจอกันหลายงานแล้วเออแต่ว่าเรายังไม่ได้ปะกันเออวันที่แปดอ่ะเอาเลย
ติดตามผลงานด้วยนะตัวเองโอเคปะ อ่านะจ๊ะ อ่า ปะกันเมื่อไหร่นะ
วันนี้ก็สำรวมนิดนึง
สายฮาเหมือนกันนะคะดูท่าทางแล้วก็ไม่เบาเลยนะคะคนนี้เนี่ย ต้องเจอกันหน่อยละ
ได้เลย สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะโอเคค่ะเย้